ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทย สามารถใช้ความสามารถสามารถใช้อำนาจรัฐ ทำให้ประชาชนลืมเหตุการณ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มา เขาก็ คาดหมายว่าเขาจะได้ชัยชนะทางการ เปลี่ยนตัวตน เปลี่ยนรากเหง้าของตนเอง ผมจะอธิบายกับทุกท่านต่อ และจะได้เข้าใจยุทธวิธีของเขา เมื่อเข้าใจแล้วก็เป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลาย ที่จะไปตั้งสติและคิดเองว่า มันจะไปประสบความสำเร็จไหมในวิธีการแบบนี้ เพื่อไทย ต้องการที่จะตัดรากเหง้าของตนเองออก ไม่ให้คิด ไม่ให้จำ ไม่ให้มวลชนหรือประชาชนไปคิดว่าเกิดมาได้อย่างไร แล้วมีประวัติ การต่อสู้การดำเนินกิจกรรมทางการเมืองมาแบบไหน เขาต้องการให้ประชาชนลืม สาเหตุที่ต้องทำให้ลืมเพราะ สิ่งที่เขาตัดสินใจจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับ คนที่ยึดอำนาจเขาเนี่ย มันสร้างความเสียหายมาก เสียหายทุกอย่าง สูญเสียความไว้วางใจจากมวลชนคนเสื้อแดง ทั้งหมดทั้งสิ้น ขนาด คนที่เป็นแกนนำเสื้อแดงขึ้นไปบนเวทีปราศัย คนที่อยู่ในเวที ในวันจัดรำลึกนะครับ คนที่อยู่ในเวทีเขาสัมผัสได้เลยว่า ความรู้สึกของประชาชนไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ความรู้สึกของมวลชนเสื้อแดงไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แล้วคนอย่างท่านผู้นำหรือคนอย่างทีมงานของท่านเนี่ย จะไม่รู้เหรอ ดังนั้นวิธีการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ก็คืออย่าจมปักกับมัน นี่เขาคิดอย่างนี้นะ ส่วนจะสำเร็จหรือไม่ท่านทั้งหลายที่ฟังผมวันนี้ท่านให้คำตอบได้ หนึ่ง ให้ตัดให้ขาด ประวัติการต่อสู้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่มวลชนของพรรคไทยรักไทยแปรเปลี่ยนสภาพเป็นมวลชนนปก.แนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการ ไปบุกบ้านป๋าเปรมติดคุกติดตารางกันเนี่ย ผู้นำมวลชนทั้งหลายเนี่ย ให้ลืมเรื่องนี้ ให้ประชาชนที่อยู่ในอนาคตที่เกิดมาใหม่เกิดมาหลังเหตุการณ์รัฐประหารปีสี่เก้านี่ลืมเรื่องนี้ ให้ลืม ภาพจำนี้ให้หมดไป ให้ลืมเรื่องนปช.ที่มา ปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมษาเลือด ให้ลืมการเผารถเมล์ที่ถนนราชดำเนินให้ลืมการปิดล้อม ทำเนียบรัฐบาลให้ลืมการเอารถเข็นมายุกยกตู้คอนเทนเนอร์ที่เขามาปิดสะพานสมัยมารูเช่ทิ้งลงคลอง ให้ลืมครับ ให้ประชาชนลืมเหตุการณ์ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีผู้เสียชีวิตเริ่มต้น ยี่สิบห้า คน ผู้ชุมนุม เสียชีวิตทหารเสียชีวิตมีชายชุดดำเดินจากโรงแรมโกลเด้นฮอตข้ามถนนราชดำเนินมาใช้อาวุธปืนยิงใส่ทหารสร้างสถานการณ์การปะทะขึ้นวันที่ สิบ เมษายนมีคนเสียชีวิต ยี่สิบห้า คน ทหารยศสูงสุดที่เสียชีวิตก็คือพันเอก พันเอกร่มเกล้าเนี่ยพลเอกร่มเกล้าเนี่ย แล้วก็นายทหารอีกหลายคนชาวบ้านอีกประชาชนผู้ชุมนุมอีก ให้ลืม ให้ลืมเหตุการณ์ต่อเนื่องวันที่ยี่วันที่สิบเมษายนจนถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยให้ลืม ว่ามีคนเสียชีวิตทั้งหมด มากกว่าร้อยคน ให้ลืมเหตุการณ์สังหารโหดที่วัดปทุม ให้ลืม ให้ลืมการเสียชีวิตร้อยกว่าคน บาดเจ็บอีก สองพัน ให้ลืมคนที่ติดคุก ให้ลืมเหตุการณ์เผาศาลากลาง เหตุการณ์เผากรมประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่นให้ลืมเหตุการณ์เผาศาลากลางจังหวัดขอนแก่นให้ลืมเหตุการณ์เผาศาลากลางจังหวัดอุดรให้ลืมเหตุการณ์เผาศาลากลางมุกดาหารให้ลืม ให้ลืมเหตุการณ์เผาศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ลืม ลืมทั้งหมด เหมือนไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเลย อะไรก็ตามที่จะเชื่อมโยงถึงเรื่องเหล่านี้ รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยเขาตัด นี่คือยุทธวิธีนะครับ ยุทธวิธีที่จะสร้างมวลชนสนับสนุนใหม่ เหตุการณ์สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัดออกไป ลบเลือน ความจริงนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย ความจริงนี้พรรคเพื่อไทย จำไม่ได้แล้วว่า ตนเองเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร คนที่แวดล้อมขั้วอำนาจคนที่แวดล้อม นายใหญ่ทักษิณจำไม่ได้ว่าตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวยุ่งเหยิงกับเรื่องนี้อย่างไร นี่คือยุทธวิธีในการโปรปกันด้าทางการเมือง ผมบอกแล้ว ว่าคนที่เดินทางจากต่างประเทศกลับมานี่มือนี่ระดับโจเซฟเกิบเบลนะ มือซ้ายของฮิตเลอร์ ของอดอล์ฟฮิตเลอร์ที่มีความสามารถในการเปลี่ยนความคิดของประชาชน จนมีการยกเป็นทฤษฎีว่าถ้าเราโกหกครั้งที่หนึ่ง ให้โกหกครั้งที่สอง ให้โกหกซ้ำแล้วซ้ำอีกโกหกประชาชนซ้ำแล้วซ้ำอีก สุดท้ายประชาชนจะเชื่อว่าเรื่องที่เราโกหกนั้นเป็นความจริง นี่ เขากำลังใช้วิธีการนี้อยู่ นั่นคือบอกประชาชนให้ลืม บอกประชาชนว่าเราไม่เกี่ยวข้อง บอกประชาชนว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวยุ่งเหยิงเกี่ยวดองหนองยุ่งใดๆทั้งสิ้นกับเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนกระทั่ง ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก เราไม่รู้เลย ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไง และบอกว่าไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเลยมันประวัติศาสตร์มันลืมแล้ว เหมือนที่ ท่านผู้นำทักษิณบอกว่าเพื่อไทยไม่ใช่นีโอคอนเซอร์เวทีฟ พรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ พรรคเพื่อไทยคือพรรค ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อการเปลี่ยนแปลง น่าสนใจนะครับ ท่านทั้งหลายต้องตีความหมาย ถ้าพรรคเพื่อไทยไปเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ อยู่ในฝั่งอนุรักษ์นิยมนั่นหมายความว่าการต่อสู้กัน ระหว่างฝั่งประชาธิปไตยฝั่งเสรีนิยมประชาธิปไตยที่ต่อสู้กับฝั่ง อนุรักษ์นิยม ขวาจัดที่ทำการยึดอำนาจนี่มันต่อสู้กันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อสู้กันมาเนี่ย เป็นการต่อสู้ระหว่างเสรีประชาธิปไตยเสรีนิยมกับฝั่งอนุรักษ์นิยมและอนุรักษ์นิยมขวาจัด คำพูดของท่านผู้นำทักษิณ จึงเป็นคำพูดที่ชี้ไปเลยว่า เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวในประวัติศาสตร์การต่อสู้นี้อีกต่อไป ท่านทั้งหลายนี่จับประเด็นนี้ให้ดีครับ เพื่อไทยจะไม่เข้าไปเกี่ยวยุ่ง ข้องเกี่ยวใดๆกับการต่อสู้ระหว่างฝั่ง เสรีนิยมเสรีประชาธิปไตยกับฝั่งอนุรักษ์นิยมและอนุรักษ์นิยมขวาจัด ไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วเขาจึงไม่เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ เขาปล่อยให้การต่อสู้ ฝั่งเสรีนิยม ฝั่ง อนุรักษ์นิยมที่กำลังต่อสู้กันกลายเป็นภารกิจของ ก้าวไกล ต่อสู้กับภารกิจของพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติบวกกับ ภูมิใจไทยเข้าไปด้วย เขามัดรวมพรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติ ให้กลายเป็นอนุรักษ์นิยม แล้วเขาผลัก ก้าวไกลให้ไปเป็นพรรคแนวเสรี นิยมพรรคแนวเสรีประชาธิปไตย ให้พวกคุณต่อสู้กันไปเลย เพื่อไทยแยกออกมา แยกออกมาเป็นพรรคไม่ทราบฝ่ายแต่เป็นพรรคที่ต้องการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่อนุรักษ์นิยมใหม่ นี่คือหมุดหมายทางการเมืองที่สำคัญนะครับ ท่านต้องตีความหมายนี้ให้ออก จากปากของ ท่านผู้นำทักษิณ เมื่อท่านไม่ยอมเป็นอนุรักษ์นิยมใหม่ไม่เข้าไปอยู่ในกลุ่มอนุรักษ์นิยมท่านต้องการจะเป็นอิสระนั่นคือท่านจะต้องวางแผนในการประชาสัมพันธ์พรรคเพื่อไทยลักษณะโปรปากันดา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับมวลชน ที่เคยใช้ เป็น บันไดในการเหยียบขึ้นมามีอำนาจ ลืมคนที่ตาย ลืมศพของคนเสื้อแดง ที่ตาย ลืมคนบาดเจ็บลืมคนที่ทุกขลภาพจากการออกมาต่อสู้ เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยเหยียบศพเหยียบผู้บาดเจ็บ เหยียบคนติดคุกเหยียบคนล้มละลาย แล้วก็บอกว่า เราไม่ใช่พวกท่าน เราไม่รู้จักพวกท่านและขณะนี้กำลังฟื้นครับ โครงการหนึ่งที่กำลังจะดึง มวลชนใหม่มาสนับสนุน พรรคเพื่อไทยที่กลายเป็นพรรคการเมืองไม่ทราบฝ่ายไม่อยู่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยแต่อยู่ฝ่ายเปลี่ยนแปลง นั่นคือโครงการ หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นี่คือโครงการการเมืองสำคัญ และโครงการหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่กำลังเปิดให้มีการสมัครอยู่นี้จะลอกกับการประชาสัมพันธ์เชิงรุก ของอสมท และกรมประชาสัมพันธ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง วิธีการหลังจากการ เลิกกิจการของ voice ที วี คนสำคัญที่อยู่ใน voice ที วี ก็จะไป ได้รายการในอสมท ได้รายการในกรมประชาสัมพันธ์และจะนำเสนอข้อมูลทางการเมืองในลักษณะที่สอดคล้องต้องกันกับ รัฐบาล ซึ่งมีพลังมากกว่า เพราะงบประมาณรายจ่ายประจำปีเป็นผู้สนับสนุนนี่ครับ สนับสนุนค่าใช้จ่ายของอสมทเป็นเงินภาษีของประชาชน เงินที่ใช้จ่ายในกรมประชาสัมพันธ์เป็นเงินภาษีของประชาชน ประหยัดเบาแรงแต่ สามารถนำเสนอ เรื่องราวทางการเมืองทัศนคติทางการเมืองที่เป็นบวกกับรัฐบาล โดยใช้เงินภาษีของประชาชนซึ่งเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นแล้ว ในยุคที่ท่านผู้นำนี่เป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นท่านอย่าไปตื่นเต้น ในการ ปิดกิจการของ voice ที วี เพราะเขาตั้งใจจะปิดมานานแล้ว เมื่อสามารถ ยึดกุมอำนาจรัฐได้แล้วหกเดือนเจ็ดเดือนดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจึงเกิดขึ้นมันถึงเวลาแล้ว เบางบประมาณเบาแรงไม่ต้องใช้เงินของตระกูล ไปอุ้ม ไม่ต้องครับ เอาเงินภาษีนี่แหละมาดำเนินการ สร้าง การโฆษณาชวนเชื่อเพื่อสนับสนุนรัฐบาล ดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องจับตา ในอนาคตก็คือ ระหว่างการหนีความจริงของพรรคเพื่อไทย ของท่านผู้นำทักษิณและรัฐบาล กับความจริงที่มันเกิดขึ้นและมันดำรงอยู่มันจะสามารถไล่ล่า ผู้ที่หนีความจริง ได้ไหม ท่านทั้งหลายให้คำตอบเองได้ครับ สิ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังพยายามที่จะทำก็คือลืมความจริง ลืมเหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้น ลืมเรื่องราวทั้งหมด และกำลังพยายามจะสร้างความจริงใหม่ของตนเองที่ตนเองได้ประโยชน์ ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์จริงที่ตนเองเสียประโยชน์ถูกดูถูกถูกด้อยค่าถูกสบประมาทตอนนี้ ลืม และกำลังชวนประชาชนให้ลืมด้วย คำถามที่หลายคนกำลังถามกันอยู่ ว่ามันจะประสบความสำเร็จไหม สิ่งที่ทำให้พรรคเพื่อไทยหลอนที่สุด ก็คือ digital footprint ที่มันบันทึกไว้ ซึ่งผมก็บอกนะครับ ว่าในยุคสมัยของโจเซฟเกอร์เบลที่ช่วยฮิตเลอร์นั้นเนี่ยมันเป็นคนละยุคสมัยกับยุคสมัยนี้ ยุคสมัยนั้นเนี่ย มันไม่มีการบันทึกเรื่องราวละเอียดเหมือนยุคสมัยดิจิทัล ดิจิทัลเนี่ยมันบันทึกไว้หมดว่าใครทำอะไรไว้ ดังนั้นท่านทั้งหลายครับ ระหว่างการหนีความจริงกับความจริงที่มันไล่ล่า ผู้หนี กับผู้ไล่ล่าเนี่ย จุดจบจะเป็นยังไง จุดจบ ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทย สามารถใช้ความสามารถสามารถใช้อำนาจรัฐ สามารถใช้ คนที่อยู่ในองคาพยพของตนเอง ทำให้ประชาชนลืมเหตุการณ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มา ลืมได้ ลืมว่ามีคนตายเป็นร้อย ลืมว่ามีคนบาดเจ็บเป็นสองพันลืมว่ามีการเผาบ้านเผาเมืองลืมทั้งหมด ถ้าทำให้ลืมได้ เขาก็ คาดหมายว่าเขาจะได้ชัยชนะทางการเมือง ในอีกทางหนึ่ง ถ้าความจริงนั้นมันเป็นความจริงที่เป็นสัจธรรม คำว่าความจริงที่เป็นสัจธรรมก็คือความจริงที่แท้ เป็นความจริงที่ดำรงอยู่ได้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เพราะมันเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องที่ปั้นแต่งขึ้น ความจริงนี้จะทรงพรานุภาพ ความจริงนี้ จะตามหลอกหลอนและสุดท้ายความจริงนี้จะไล่ล่าจนทัน ผู้ที่กำลังหนีความจริง เมื่อเป็นอย่างนั้น ภาวะการล่มสลายชนิดที่ไม่เหลือซากเลยจะเกิดขึ้น ต้องดูครับ วันใดที่เราลืม วันนั้น ท่านผู้นำทักษิณและพลพรรคของพรรคเพื่อไทย ชนะ วันใดที่ประชาชนลืม พรรคเพื่อไทยและท่านผู้นำทักษิณ จะกำชัยชนะ แต่วันใดก็ตามที่ประชาชนไม่ลืมประชาชนจำได้ประชาชนรู้ มีแต่ความพ่ายแพ้อย่างยับเยินจะเกิดขึ้นกับท่านผู้นำทักษิณและ พรรคเพื่อไทย แข่งกันอยู่แค่นี้ครับ ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคต ก็จะเป็นการเลือกตั้งที่จะต้อง นำเรื่องนี้มา เพื่อที่จะ เอาชนะกันทางการเมือง ระหว่างคนที่ต้องการให้ เหตุการณ์ ถูกลืม กับคนที่ไม่ต้องการให้ เหตุการณ์นี้ถูกลืมไป ผมจึงให้ข้อคิด กับท่านทั้งหลายในวันนี้ว่า ในการก่อตั้ง สังคม จนรวมกันมาเป็นชาติ และกลายเป็นชาติที่พัฒนาและเข้มแข็ง ประชาชนมีวุฒิภาวะอยู่ได้ คุณลักษณะของชาตินั้นประเทศนั้น มีอย่างหนึ่ง ที่เหมือนกันก็คือ เขาไม่เคยลืมประวัติศาสตร์ เขาไม่เคยลืมประวัติศาสตร์ ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าประวัติศาสตร์นั้นจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ดีงามของชาติเขา หรือเป็นประวัติศาสตร์ที่อัปยศ ที่มันเคยเกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองของเขา ไม่เคยลืม ประวัติศาสตร์ที่ดีงามประวัติศาสตร์ที่น่าชื่นชม คนในชาตินั้นก็จะยกย่องไว้ว่านี่คือสิ่ง ที่บรรพบุรุษได้ทำไว้และเป็นที่ชื่นชมเป็นที่ศรัทธาของประชาชนในอดีตจนกระทั่งประชาชนในปัจจุบันยังศรัทธายังเชื่อมั่นในแนวทางและวิธีการนี้อยู่ เช่นเดียวกันครับ ประวัติศาสตร์ ที่มันเป็นประวัติศาสตร์อัปยศ ประวัติศาสตร์ที่น่าละอาย ประวัติศาสตร์ที่น่ารังเกียจ คนในชาติที่เขาเข้มแข็ง เขาก็ไม่เคยลืมเรื่องนี้ เพราะเขาเอาประวัติศาสตร์ที่น่ารังเกียจ น่าขยะแขยง น่าอัปยศ มาคอยเตือนใจว่า มีคนทำเรื่องอัปยศมีคนเรื่องทำเรื่องน่ารังเกียจทำเรื่อง เสื่อมเสียน่าละอายแบบนี้ ในอดีต ดังนั้นคนในยุคปัจจุบันและคนในยุคข้างหน้านี้อย่าประพฤติตัวอย่าประพฤติตัวแบบคนในอดีตที่สร้างความเสื่อมเสียสร้างความอัปยศ สร้างความน่าละอายให้กับชาติบ้านเมือง สร้างความน่าละอายให้เกิดขึ้นกับแผ่นดินนี้